สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับรายการ SkizzTV นะครับ รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะฮะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ อยู่กับเกมอะไรครับ <laughs> เสียงเสียงมันจะกระขากเสลด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่คุณบูมทำอะไรครับ
ว่าย ว่ายตามผีเสื้อ
บิน บิน
บิน
ว่ายตามผีเสื้อ
ฝึกบิน ฝึกบินอยู่
แม่งน่าเกลียดมากท่าว่ายน้ำอะไร
ดูเลยเห็นเห็นนกตัวนู้นไหมฝึกบิน
ไหนนะ
อ๋อ
ทำตามมันไงทำตามมัน
ว่ายตาม
ทำตาม โอเคฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับอ่าคุณบูมซ่าบ้าพลังนะครับอ่าพอมาอยู่ในเกมนี้จะกลายเป็นบูมซ่าบ้าพลังในทันทีนะครับ แล้วก็ แล้วก็อยู่กับคนนี้นะครับอ่าที่แต่งตัวเป็นสาวประเภทสองนะฮะก็คือคุณบอย อี ที Solution นะครับ
ฮะ ทำไมต้องสาวประเภทสอง
ก็ว่ามึงเป็นเกย์ไง
ครับ
ครับ <laughs> ก็เราจะมีอ่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็คือเขาจะมาช่วยเราเล่นนะ ก็คือเป็น
อืม
ปาร์ตี้สามคนนะครับ รุมอัดถั่วดำกันเป็นแซนด์วิชนะฮะอ่า
ใช่ สองคนแม่งเหนื่อยเหลือเกิน
เนี่ยเราเราเรามีถั่วดำแล้วเนี่ยถั่วดำเลย
ถั่วดำ <laughs> อันนี้เนี่ยมันดำจริงนะไม่ใช่ถั่วดำ
ดำเยี่ยๆเลยเนี่ย
<laughs> โอเค ก็เราต้องมาเริ่มสร้างอาณาจักรกันใหม่นะครับ เพราะว่าบ้านเก่าของเรานั้นเหลือแค่นี้นะครับ แม่งเหลือแค่นี้จริงๆ <laughs> ไดโนเสาร์แม่งพัง มันทำลายจนหมดเลย แบบ
เอาไว้ทำไรเนี่ยฮะร้านเต้นบีบอยเหรอ
ร้านเต้นบีบอย
<laughs> เต้นบีบอย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็นมิตรป่ะวะ
เป็นมิตรเป็นมิตรพวกนี้นี่
นี่มาเล่นครั้งแรกนะมาเล่นครั้งแรก
อ๋อเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมครับ
เด็กใหม่ครับผม
โอ
และ
้
โคตรนูบ
อ๋อและตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ
จะมืดแล้วครับ
จะมืดแล้วครับ
<laughs> จะมืดแล้วครับ
ท่านหัวหน้าครับออกคำสั่งเลยครับ
ได้ได้เรามาสร้างแคมป์ไฟก่อนมา เดี๋ยวนะ
ได้ได้ได้
ผม
เฮ้ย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 อย่าร้องดิ
อะไรวะ
มันร้องมันร้อง
มันร้อง
เอาหินก่อน
ได้ มึงเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นอะไรนักหนาไก่ท่านี่เนี่ย
เอาหิน
โอ้ย
เอาหินไงเอาหิน
อ๋อ เป็นอะไรกันชอบเอ่อกระทำชำเรากับพื้นทุกทีเลยพวกนี้ ตอนนี้มีเนื้อด้วย
เฮ้ย
อ่า
ครับของไงวะ
ครับของนี่เราต้อง up skill ก่อนอ่ะ เออคุณบอยต้อง
เออ
level up ก่อนนะครับ
อัพแล้วฮะแต่ว่าอัพอัพ skill อะไรดีอะต้นเกมนี่
แนะนำให้เอาวิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว <laughs> คือ
<laughs> คุณรู้เลย
คือเอาไว้วิ่งหนีอย่างเดียวใช่ไหม
คุณรู้เลย พูดอย่างนี้ คุณรู้เลย อัพอัพอะไรดีอะ
อัพอาหารกับไออัพอัพไปนี่ก่อนพี่ผมแนะนำว่าให้เก็บของเก็บของเยอะ
ไม่ไม่ craft อะ craft craft อะไรกองไฟก่อนหรือว่า craft หอกหรือว่ากางเกงเสื้อ
เอาเอาหอกก่อนหอกหอก
หอกนะ
คุณบอยต้องกดตัว E ค้างนะครับเห็นไหมครับที่เตาไฟแล้วก็กดไปที่ accessory ครับมันจะขึ้นมา
อ่าเออเออเออ
ว่ามันจะเห็นว่า
ใช่
ในแคมป์ไฟมีอะไรใส่ไว้บ้างอ่ะอ่ามันจะมีเนื้อ
มีเนื้อด้วย เอาเนื้อมากินได้ปะ
ได้ได้คืออันนี้มันจะเป็นเนื้อดิบไงเดี๋ยวรอรอมันมีเนื้อสุกเด้งมาก่อน
อันนี้ อ๋อโอเค
โอเคโอเค ตอนนี้ต้องมาตัดไม้ทำลายป่ากัน สร้างบ่งสร้างบ้าน
โหไม่รักธรรมชาติเลย
ไม่รักธรรมชาติ
ไม่รักละ
ธรรมชาติก็ไม่รักเราเหมือนกันนะ รู้สึกแม่ง
จังหวะนี้กูไม่รักละ
เออ
<laughs> นี่กูไม่รักแล้ว
จู่ๆวิ่งมาแดกกูเฉยเลย อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน นกกาตัวโคตรใหญ่
อุ้ย
เฮ้ยแล้วอะไรพัง เฮ้ย ใครทำอะไร
เราเองเขาเอง
เขาเอง โอ้ทำลายหินตรงนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
พวกเราทำลายข้าวของ
ไอ้พวกทารุณพวกใช้แรงงานผู้หญิง
ไม่ แรงงานผู้หญิง โอเค เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านกันต่อ เล่นเกมนี้ทีไรแม่งสร้างบ้านทุกทีเลย โอเค วาง
ต้องการไม้เยอะเลยใช่ไหมมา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 
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยว สร้างเป็น
เอาใหญ่ๆเลย
ใจเลย
ใหญ่ๆ ชอบอะไรใหญ่ๆ
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆทำนะบูม
นี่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 เอาไปเลยนี่นี่
ไหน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 
นี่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 สัตว์อย่างละร้อยอ่ะ
ได้ได้ อย่างละร้อย
เอาเอานี่
อย่างละร้อย
นี่เยอะมากไอ้เหี้ยเอาไปเลยไปใช้เลย
โอ้ เก็บทีเดินไม่ได้เลยหนักเกิน เดินไม่ได้เลยเวนมาก เดี๋ยวนะ เอาเป็นประตูบ้านสองทางแล้วกันเนาะโอเคนะ
อืม
ทางเข้าบ้านสองทางอ่า
เออดีแล้วสองทางจะได้มีทางถ้ามุดถ้าโดนดักทางวิ่งหนีไปอีกทางไง
โอ้ยสร้างบ้านสร้างบ้านอ่าเดี๋ยว
สร้างไปสร้างไป
สร้างประตู
อย่าบน
มีไล่ให้สร้างด้วย
สร้างไปอย่าบน
โอ้
คืออนาคตที่สดใสรอเราอยู่
อืมส่วนฉันก็เน็ตไง
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะ
ส่วนฉันก็เนี้ยนไง เออเป็นคณะตลกเหรอเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เอ่อขาดหลังคาบ้าน โอ้ใครมาโยนของเราไว้เนี่ย thank you a lot
ไปบูบไดโนเสาร์สองตัวจะตาย
เขาเอง
ไหนอะบูมอยู่ไหนครับ
เออกลับมาแล้วครับ
เดี๋ยววางกล่อง กล่องใส่ของนี่วางไว้ข้างนอกบ้านแล้วกันเนาะ
นอกบ้านแล้วครับ
โอเคป้าบ อืม โอเค
เออเฮ้ยกูกดผิดเลยนะกูไม่ตีแล้วเนี่ย
เอื้อจะวิ่งวิ่งบูม
อุ้ยไอ้เหี้ย
บูมวิ่งแล้ว
วิ่งวิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่งกูจะสู้มันฮะสู้มัน
ไม่ ไม่ไม่สู้สู้ไม่ได้
โอ้โห บูเหรอ
สู้ไม่ได้
เหี้ยไม่
บูม บูมวิ่งแล้วบูม
no
ไม่
เอือก
โดนขวิดซะแบบกลิ้งตายเลย โอ้โห
สู้ไม่ได้
อุ้ยตกใจ แล้วมาเกิดอะไรใกล้ๆกันเลยวะเนี่ย
กูไปเอาของคืนแป๊บนึงไอ้เหี้ย
โอเคตรงนี้มีกล่องอยู่สองอันแล้วนะถ้า
ครับ
ใครจะ เดี๋ยวคราฟอีกอันด้วยอ่ะเป็นสามอันเลยทีนี้ แจมโอเคเราจะไปล่าไดโนเสาร์กันโดยที่ อืม เราจะคราฟเสื้อผ้าก่อนนะครับแล้วก็
ไอ้ขอด้วยดิ
เออได้ได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
ไอ้ไหนเจมเจมเสื้อ
อ่ะเดี๋ยว drop ให้นี่อ่ะ มีแต่มันมันเป็นกางเกงอ่ะ
โอ้มึง มึง drop หรือมึงโยนเนี่ย
กางเกงเออเก็บเก็บได้เปล่า
กดอะไรวะ
กด E เนี่ย
กดไม่ได้อะ
กดไม่ได้เหรอ
อ่า
อ๋อได้ละได้ละได้ละ pick up pick up เออ
อ่านั่นแหละแล้วนี่อะไรตัวอะไร
เฮ้ยมัน
ตัวนี้อือหือ อย่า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 
บูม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  เฮ้ยบูมบูมเฮ้ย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 
อย่า
ใจเย็นนะบูม
เล่นกับตัวนี้นี่บ้านพังแน่นอน รับประกันได้เลย
ไอ้เหี้ยใครล็อกบ้านวะ
เอาล็อกบ้านเหรอ
แม่งล็อกได้สามวันเลยบ้าน
ล็อกได้สามวัน
จริงอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ unlock แล้วกันอ่ะ unlock แล้วครับเดี๋ยวต้อง up stat
หาของเพิ่ม
เออ up stat ก่อนตอนนี้มีอะไรให้น่าใช้บ้างตอนนี้พี่ craft ยามาแล้วมีครกยาแล้วก็มียาด้วยแต่ยังไม่ได้วางครกเลยใช่ใช่เกมนี้มันมีระบบอ่า
พกด้วย
craft ยาด้วยนะมีน้องๆแบบเขาบอกมาว่า
นะ
มันสามารถทำยาได้
ไฟเบอร์
แล้วก็จัดให้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลย นะที่คอมเมนต์มาบอกอึ๊บ
ไม่ได้กูว่า
ยาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ยา เอาไว้เพิ่มเลือดไง
ไม่น่าถามเลยนะ
อ๋อเพิ่มเลือด
เออ
แม่ก็นึกว่าเอ้ยติดพิษแป๊บเดียวมันก็หายนี่หว่าเออเอาไปแก้อะไรวะ
อ๋อ มันมีเลือดลดไงเลือดลดไวก็ตายอะไรประมาณนี้คุณบอยนี่ชอบถามอะไรพิลึกพิลึกนะครับแบบเหมือนโชว์ภูมิปัญญาตัวเองมากเลย
โหพูดงี้
รู้สึกดีที่ได้ด่าเพื่อนเออเป็นอะไรที่สุดยอด ว่าแต่ยามันคราฟยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
นั่นสิ
โชว์ภูมิปัญญาไง
โชว์ภูมิปัญญา
ปรากฏที่ครกมันมันจะมีมันจะมีบอกส่วนผสมเลยนะ
เหรอ มีด้วยเหรอ
เอ้ยครกมันครกเอาไว้ผสมดำทำดินปืนได้
เฮ้ยใช่เหรอ
เออใช่ใช่ครกทำดินปืนได้มันจะมี gunpowder เรา craft มาดูนะ
เฮ้ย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 
อ๋อนี่ไงพี่ทำ
อ่า
พี่พี่เห็นละเอ่อมันสามารถ เอา narcoberry เจ้าเบอร์รี่สีดำแล้วก็เนื้อเน่าเออเนื้อเน่า อ่ะ โอเคแจ่มเลยแบบนี้มันเป็นยานอนหลับเหมือนทำให้ไดโนเสาร์มัน นอนหลับได้ลึกขึ้น หลับลึกหลับลึก
กูรักหลับไดโนเสาร์แม่ง
ครับไดโนเสาร์
<laughs> รักหลับ โอ้ โหเป็นความคิดที่
อุบาท
<laughs> อุบาท
จันไรวิวันชัยเยเนาะ
อะไรนะขออีกที
จันไรวิวันชัยเยมากเลย
จันไรวิวันชัยเย โอเค โอเคเอารองเท้ามาใส่ก่อนปั๊บอ่าตอนนี้ก็จะกลายเป็นตัวละครที่ มีรองเท้าใส่ ว่าไงมืด
เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้มืด
นี่กะ
<laughs> นี่กะ
พี่กะ พี่กะ
นี่กะเออ
ได้มีมีหนังสองอันป่ะ
มีครับอ่าหนังอยู่นี่
ดูไหนวะ
แล้วเจ้าหนังอะไร แอนท์แมนว่าแอนท์แมน
เอาไฮไฮ
ไอรอนแมน
โอ้คนละหนัง
แอนท์แมน <laughs> คนละหนัง
เอาสิบสามมัน
มา
อ๋อ
เราจะไปล่า
ไป
ครับ
เราจะไปล่าไดโนเสาร์กันนะ
นี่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 จะเป็นจะเป็นต้องใช้สิ่งนี้
ทำอะไรครับ สิ่งไหนครับ
เดี๋ยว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 
สิ่งไหนวะ
รอแป๊บรอแป๊บ
ตอนนี้พี่มีหอกเขานะหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันเลยครับ
อันหนึ่ง ขอครับแป๊บนึง
ครับอะไรครับ
นี่
มันแน่แน่อะไรวะ
ดูนี่ นี่นี่หนังสติ๊กนี่
หนังสติ๊ก <laughs> เฮ้ย
นี่
ยิงโอ้ยยิงหินยิงหิน
อ่า
เออไอที่เอามาล่าใน part ที่แล้วปะใช่ไหม
ได้แล้วยิง
เฮ้ย
เออ
ใส่หัวไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ยโม ทำไมหอก
หัว หอกมัน
ทุเรศมาก
หอกมันปาได้อือ
เออ
แล้วมันติดไปอย่างนี้เลย เป็นคนอุบาทเลยอะผม
ยิงแม่งไอ้เนี่ย
ยังไงนะโอ๊ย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 เอาแล้วบูมแล้วที่หัวไปไหนแล้วครับ
หายแล้ว
หลุดไปแล้วฮะ
หลุดไปแล้ว
ผมดึงออกเมื่อกี้
เอามันดึงออกได้ด้วย
ดึงออก
เออ เจ็บสมองหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บสมอง
เจ็บสมอง
เดี๋ยวทายาหม่องเดี๋ยวก็หาย
ตายยอมบอก โอเคเราจะไปล่าล่าล่าตัวอะไรดี
ไป
แต่เดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำอ่าตอนนี้หิวน้ำ
พกกินไปเจ็ดสิบห้า
เออกินแล้วกินแล้ว
ไป
ไปไปโก้
ไป เวลาไดโนเสาร์อ่าเดี๋ยวก็แทงเนื้อก่อนอืมอืมอืม มันไส้มันไส้มันไส้นี่มากเลย
ตัวไหนดีตัวหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นบูมบูม
ตัวนี้เลย ยิงหินใส่เลยป่ะเอาเลยป่ะ
ใจเย็น เอาเลยเหรอลองลองไหมลองไหม
ไม่เอา
โอ๊ยไอ้บูม
ลองไหม
สัก
ลองลอง
ยิงกูทำไม
หน่อยสักหน่อย
ลองลอง
พี่บอยพี่บอยไปดิเปิดดิพี่
ไอ้มึงเนี่ยอาวุธระยะไกล
ไปไม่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 แอบระยะไกลเราไปเปิดตัว
ไอ้ ระยะใกล้บ้านไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปแทงตูดมันทีนึงไปแทงตูดมันแล้วรีบวิ่งรีบวิ่งพี่บอยตีแล้วรีบวิ่งเลยนะตีวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้
วิ่งอะค่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยิงมาดิบูม
ยิง
ยิงมันบูม
ยิงยิง
แทงตูดแทงโอ๊ยโอ้โหเจ็บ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 
ยิงยิงยิง ยิง
ยิงยิง
สวิตสวิตสวิต
สวิตสวิต
ไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
สวิต
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่แหละโอ๊ยโอ้โหเจ็บเจ็บจริง
เออ
ยิงยิงยิง
บูมบูม
ยิง
ยิง
ไม่ยิง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงยิง
ยิง
เอ้ยสวิตโอ๊ยจะตายอ่ะ
ยิง ยิง
เออช่วยด้วยเออ
โดนเตะไปโดน
เฮ้ย
ไอ้บูมันยังไหวไอ้บูมันยังไหว
นี่
กูไม่กล้าเข้าไปวะ
เออ ไปเลย
บู โอ๊ยตาย
เออใครโดนตี
โอ้โห โคตรเจ็บ
อุ้ย กูจะตาย
บูมวิ่งแล้วบูม
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยของเอาของมาเอาของมา
สวิตสวิต เอาของมา
เฮ้ยมันมันสลบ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 
เอ้ยมันสลบ
ไหนไหน
มันสลบ
แล้วสลบแล้ว
ไหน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 เดี๋ยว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 
มันสลบมันสลบแล้วขี่ขี่มันขี่มัน
สลบสลบ เดี๋ยวขี่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอาเออ
ในโคเบอรี่ใส่นี่ไง
บูมฆ่าได้ใช่ปะ
ใช่ใช่แล้วเบอร์รี่สีน้ำเงินนี่ไงโอเค
ไอมันต้องเอาไอ้ narcoberry ใส่ครับแล้วก็กดว่าอะไรนะไอ use use อะไรไม่รู้อะ เหมือนเป็นการกดบังคับให้กินอะ
ขวา อ๋อมุมขวาใช่ไหม
ใช่ใช่มุมขวา ให้มันกินเบอร์รี่ใช่ป่ะเบอร์รี่เบอร์รี่
เออเบอร์รี่เบอร์รี่นี่นี่เอาเบอร์รี่มาแล้ว
เบอร์รี่เหรอมีไหมมีไหม
เฮ้ยบูมบูมขี่ได้แล้วบูมโอ้โหสุดยอด
มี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  เบอร์รี่สีน้ำเงินมา
พี่มีเบอร์รี่สีน้ำเงินกับเบอร์รี่สีแดงอ่ะ นี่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 
ยกความดีความชอบให้ผมเลยครับ
ความดีความชอบ นี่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 เบอร์รี่สีน้ำเงินกับเบอร์รี่สีแดงอ่า
อ่าโอเคโอเค
เราไปอ่านคอมเมนต์น้องๆมาอย่างดีอ่าเขาเรียกว่า
อ่ะ
หาความรู้จากคอมเมนต์
เก้าสิบอันมึงแดกกันมันเลยอะ
อันไอไอเบอร์รี่นี่ไม่ต้องบังคับให้มันกินนะต้องให้มันกินไปเองเรื่อยๆเหมือนใส่ไว้แค่ใส่ไว้มัน
เฮ้ยแต่ว่าถ้าขี่ได้คนนึงมันมันจะขี่กันได้ทุกคนเลยนะ
จริงอะ
เออมันมันมันขึ้นขี่ได้ทุกคนเลยเฮ้ยมันตื่นมันตื่นอ๋อยังยัง
เฮ้ย <laughs> อย่าตื่นนะมึง
อ่ากูไปเช็ดมึงได้นะเว้ยหนังสติ๊กข้าวมึงได้เว้ย
<laughs>
เนี่ยขอวิดพื้นมันตัวหน่อย
เขาวิดพื้นประตัว เอ๊ะบูมมันจะมีค่า timing เหรอครับเขียนว่า timing มีปะ
โอ้โห ใครทำอะไรอะแสบตามาก
T I M
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยกมันยกมันยก
อ๋อ T A M I N G เนี่ย
ใช่ใช่มันถึงขนาดไหนแล้วครับ
เอ่อยังยังประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันต้องรอให้มันเต็มอ่ะมันถึงจะตื่นนะฮะ
จริงเหรอ
โอ้โห
ใช่ค่อนข้างที่จะนานเลยนะ
ไปไป
จะลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไป
ต่อยแม่ง
น่ารักจุง
โอ้ แล้วนี่รอยบากรอยหน้าหน้าแตก
โอเค แต่ผมว่าระหว่างนี้เราไปหาเบอร์รี่มันยัดใส่มันรัวๆดีกว่า
<laughs> รอยหน้าแตก อ่าได้ได้
เบอร์รี่ในนี้มีนี่ในในในคลังมีไหม
มี
ใส่ไปแล้วดิ สีเหลืองได้ไหมสีเหลืองไม่ได้ไหม
เออ ไม่รู้ครับผมจำได้ว่า
มีเอาเอาสีฟ้าปะเอาสีฟ้าไม่มีอยู่สีฟ้า
มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าเอ่อ
สีฟ้าใส่สีฟ้าใส่
ให้ใช้สีฟ้าใช่สีฟ้าแล้วก็สีแดงมันเฉพาะคนที่อ่าล่าไดโนเสาร์ได้
เอาเอาเอามาเอามาดิเอามาดิ เออเอา
มันจะลุกขึ้นมามันจะลุกขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะ
เอาบูมมา
ต่อยไหม
อย่าไปตีมันเดี๋ยวมันตาย
<laughs> เออว่าลืมไปเดี๋ยวมันตาย โอเคเรามาย่างเนื้อรอกันดีกว่า
บูมแล้วแล้วตัวแล้วตัวนี้เป็นไงวะบูมตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
ตีมันแล้วพี่
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ข้างๆเรานี่
ตัวเนี้ยเหรอ
เออเออ
ลองลอง
เอามึงมึงเอา เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
เอาเอา
ยังไง
เอามันวิ่งหนีว่ะเอ้ยมันป๊อ
อะไรของมัน
วิ่งหนี
ตคนมันป๊อตไปฆ่ามันเถอะ <laughs> มันป๊อตมา เฮ้ยแต่มันวิ่งไวอะไปนู่นแล้วอะ
มันหยุดแล้วไงฆ่ามันต่อดิ
มันก็วิ่งอีกดิถ้าไปตีมันน่ะ
ตีจะสำคัญไงตีหัวอะไรแบบนี้
เฮ้ยมีผลด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใส่ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ใส่ใส่อืออือ
เออ ไป
อืออืออือ
ไปตบตบมันตบมันเอ้ยมันตบมันตายแล้วมันตายสลบ
ตบ ไอ้มันตายแล้วมันตายมันตายกระทืบกระทืบเอาเนื้อเอาเนื้อ
เอ้ยมันสลบมันสลบแล้วมันตาย
เอาเนื้อ
สลบ
มันตายตายแล้วมันตายแล้ว
เอาเดแล้วเดแล้ว
สรุปมันตายแล้วมันสลบ
ตายแล้วตายแล้ว
มันตาย
ตายแล้ว
เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อเออ
เอาเนื้อเออเออเออ
โอ
เฮ้ยมีมันมีมันมีอย่างนี้แบบว่าให้โบนัสชัดๆเลยเนี่ย
้ ใช่ใช่ไอ้มันจะมีบางตัวที่มันติดอยู่ตรงต้นไม้ด้วยนะมันจะโง่มากยังไงไอตัวนั้นก็ปล่อยมันไปแต่ว่า
ฮะ
ไอตัวที่มันติดอยู่เนี่ยเรามาเอาหนังสติ๊กลุมยิงมัน <laughs> เออมามามา
เออ
มามา
เล็งเล็งหัวไปเล็งหัวมันเล็งหัวมัน
หางดุกดิกดูหางมันดุกดิกดุกดิกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของกัน เก็บหินเก็บหิน
ขออันนึงดิขออันขอหนังติ๊กอันนึงดิบูม
หนังติ๊กเหรอ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของไม่พออ่ะขาดไม้เดี๋ยวตัดให้แป๊บ นะบูมบูมบูม
ลุมยิงลุมยิง
มามามา
ตัวไหนตัวมาไอเต่านี่เหรอ
เอออีเต่านี่นะอีเต่านี่นะ
ไอ้เต่าเนี่ย เอานะ
เออ
เล็งเล็ง
เล็ง
ทหารเล็ง
หันเล็ง
ยิ
เออเลย
ง
ยิงมันยิงมัน
เล็ง
ยิง
ยิง
เออยิงมัน
เล็ง
มึง
ยิง
ว่ากูยิงคนเนี่ยนะกูหมั่นไส้
เล็ง ยิง ยิง
พูดแบบไปคล้ายแบบลุกสงครามแล้วเล็งยิง โอ้ยหัวเต่าแม่งหัวแตกแล้วเนี่ย แตกเป็นบัวขาวแล้ว
วิ่งไปเอาหนังมาคาบของกันแป๊บนึงนะ
เออ
เอ้ยเอ้ยมันมันขึ้นรูปหัวใจวะ
เออ ไหนรูปหัวใจ
บนตัวมันอะ
เออว่ะ
ฮะ
เออทำไมมันมีรูปหัวใจวะ
ทำมันสลบเหรอ
โอ๊ยเดี๋ยวเลยไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊เจ๊
มันมีความรักเปล่ามันรักกันตรงนี้เปล่า
อะไรมีความรักวะ
ใช่มันเนี่ยมันเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเห็นปะ
อ๋อเหรอ
เออมันมีความรักซึ่งกันและกัน
อ๋อ ผสมลูกเหรอ
แล้วทำไงวะ
เออ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ลากคนรักมันเร็ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยอันคนที่ตลบตลบตลบ
เอาตายตายตายกระทืบกระทืบกระทืบ
ตลบ ตลบไม่ใช่เหรอ
กระทืบ ไม่เอาฆ่าฆ่าอืมเราชอบทำลายความรักคนอื่น
คิวคิวคิว คิว
<laughs> ทำลายความรักคนอื่น
เลือดแม่งไหลเป็นน้ำเลย
ความรักคน
เออ
เรียบร้อย
เออเอากระเด้ง
เฮ้ยมันศพมันไหล
กระเด้งเสร็จ
ฟาดฟาด
นี่นี่นี่
เสร็จ
ฟาด
เนื้อเนื้อ
เสร็จ
ฟาดให้หมดฟาด
เนื้อเนื้อเนื้อ
อืม
ฟาด
เนื้อ
อืม
ฟาดเออ
เฮ้ยไอ้นั้นมองเดี๋ยวเดี๋ยวกูคราฟอาวุธแป๊บนึง
ไอ้นั้นมอง <laughs> ว่าแต่เต่าตัวเมียนี่เราจะทำอะไรกับมันดี นะ
ยิง
ยิง <laughs> ยิงมาช่วยกันยิงดิ
ยิง
เออมาอยู่ไหนกันเนี่ย
นะ
ปีอะเออเต็มหน้าเลย
มาพร้อมแล้ว
ปีอะโอ้หัวแตกหัวแตก
อืม อ
ปี
ื
มันแม่นมันแม่น
ม ฆ่ากูหลาย
อ๋อเอ้ยพี่บากดกดคลิกขวาค้างแม่งเล็งง่ายมาก
part ใช่มันคลิกขวาค้างได้ เน้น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 
นี่นี่เน้นยิงเข้าเบ้าตาเลยมึง
เน้นเน้น ยิงเข้าเบ้าตา นี่กูปลาที่ใส่
มีเขาแล้วมีคอนเลย
เต่ายูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
โอ้ยห่า
มันคือยูนิคอร์นี
ต นี่ก็ขอเก็บโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ใครกันเด็น
โอ้ย
เนี่ย
นี่ไอ้สลบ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 
ตลบ กระทืบดิกระทืบเอาเนื้อตอนนี้เราขาดเนื้อ
ที่เหรอที่เหรอ
ขาดนี้เหรอ
กระทืบกระทืบ
ตีตี
เออ
กระทืบ
ตี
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 ตีตี
ตีตี
ตี
หวดหวดฟาด
ตี
เออตายตาย
ตีตีตีได้อีกตีได้อีกตีตีเออตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตาย อื มเละเละ
เรียบร้อยโอ้โหโหดชิบหายหนังสติ๊กโคตร
เละ
operation ไอ overpower ไอ้เหี้ย
โอ้เฮาเวอร์
เฮ้ยเชีย
เอ้ยอยากยิงไอ้ตัวนี้ ที่เดินอยู่เนี่ย
เอ้ยลองลองไหมลองไหม
เฮ้ยมามามาแต่
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไหนไหนตัวไหนตัวไหน
ว่าแต่ว่าต้องต้องนี่นี่ตัวใหญ่เนี่ยต้องสวิตต้องสวิตว่ะ
เอานะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เพิ่งเพิ่งเดี๋ยวตั้งตั้งมุมตั้งตั้งมุม
ไอ้ไปไปอยู่อยู่สามมุมอยู่สาม
อ่า
ตั้ง
มุมสาม
ได้ได้
มุมก่อน
มุมสามมุม
ได้สามมุมสามมุม
ตั้งมุมก่อน
สามมุมสามมุมสามมุม
สามสามหนุ่มสามมุม
โอเค
อ่ะพี่บอยยิงก่อน
หนึ่ง
เอาจัดไปหนูยิงแล้ว
ยิงปุ๊บ
ไอ้ตีเนี่ย
โอเค โอเคผมยิงต่อเออผมยิงต่อ
ไอ้เหี้ย มันไม่ยิง
ไม่กัดเออ
มันไม่ไล่
ตีเนี่ย
เออ
อย่าว่าทางเดียวกันดีวะ
เฮ้ยวิ่ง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 วนตัวมันวิ่งวนตัวมันวิ่งวนตัวมันวิ่งวนตัวมัน
ไอ้ มันมัน ไอ้
ช่วยกูด้วย
จะมาวิ่งทางเดียวกันทำไมวะคุณ
เอ้ย
ไอ้
ยิงยิงดิยิงมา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 ดิ
มันยิงได้มันยิงแรงๆไงวะ
เออ
เออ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 
โอ๊ย
อ้าว
โดนขวิดตาย
สลบหาย
โอ้ย
ล้มล้มล้มง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
โอ้ยตาย โอ้ยตาย โอ้ย บูมเห็นตรงนั้นปะที่มันชุลมุนชุลมุนกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
มัน ลงไปแจมมันดีไหม
ไปไปไป
รู้สึกไป
last shot last shot เลยจังหวะนี้ต้อง last shot แล้ว
last shot
ยิงยิงยิง
อุ้ยมันอู้มันเจอกี่ตัววะเนี่ย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเว้ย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 
เอาเอาเอา เอาเอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้ยโอ้ยลุมลุมลุม
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าตัวใหญ่ตายไปแล้วเหลือเหลือเต่า
ลุม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยิงมาดิยิงสนับสนุน
ยิง
เอายิงมันดิยิงมันดิยิงมัน
ยิงสนับสนุน
กูไม่มีหนังกระติกกูไม่เฮ้ย
ยิงดับ
ยิงสนับสนุนเฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมมัน
เฮ้ยกูไปแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมันมองหน้าเรา
ไปแล้ว วิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อุ้ยไข่กระเต่าอยู่ไข่กระเต่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าถ้าเต่าตายมึงใกล้ๆคนถัดไปเลยนะ
เต่าตายไปแล้วเต่าตายไปแล้วเดี๋ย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 ว
ถ้าเต่าตาย
เฮ้ยจะตกใจเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ้ยเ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 ฮ้ย
เฮ้ยยังไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
กูไปแล้ววะ ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมันมาฆ่าตัวอื่นมันมาฆ่าตัวอื่นเออ
เฮ้ยเฮ้ย ยิงต่อยิงต่อนำหนุนนำหนุน
สนับหนุนนะ มันว่ายน้ำ
เฮ้ยกูว่า
เฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งไม่เหรอถ้ามันวิ่งมึงก็ต้องอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
อ้าวอ้าวไปแล้ว
อ้าวอ้าวเย็ดกันแล้ว
มันไปแล้ว
เรากลับบ้านเถอะ
กูว่าวิ่งกลับดีกว่า
โอ้โหอีคอยาว
กลับบ้าน
มีเป็ดอยู่ตรงนี้เป็ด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 
ไหนเป็ดเป็ดไอ้เป็ดเป็ด
เป็ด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 
เล็งเล็งเล็ง
เล้ง
เลย
ยิงยิงยิง สลบ
ตลบเลย มันต้องยืนเลยมึง
เอ้ยยิงเป็ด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 
เดี๋ยว เออต่อยเป็ดกันต่อยเป็ด
ยิงเป็ดยิงเป็ดดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนู้นไกลๆเลยไปไกลๆเลยยิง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 เปี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่ตายไม่ไม่ตายตาย
สะบัดขน เหี้ยตบเกียร์สลบเลยจ้ะ เหี้ยตบเกียร์เป็ดเป็ดสลบ
ตบ ตบเป็ดทีเดียวเป็ดล้มเลย
ยิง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 เปี้ย
เออ เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เอายิงโดนขา หิ้วเป็ด
นี่เป็นการเอาเป็ดกลับบ้านที่ทุเรศมาก มันหมุนรอบตัว หมุนอยู่นั่นเลย บูมมีไดโนเสาร์แล้ววะเดี๋ยวเรายอมไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องจับไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งที่สุดกัน
จับเป็ด
จับเป็ด จับเป็ดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรใส่เอาอะไรใส่เบอร์รี่เบอร์รี่ใช่ไหมเบอร์รี่อ่า ต้องรอมันใช่ไหมไอ้ขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขี่มันได้ด้วยไหมเนี่ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออมันงามงามงาม
ไอไอตัวนู้นไอตัวนึงเจ
ไหนไหน
นู้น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 
ไหน เฮ้ย
วิ่งไปแล้วนู้น
อย่าเผลอไปอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นมันเห็นมันเห็นมันมัน
เผลอไปเคกบาลมันเดี๋ยวมันตาย
เอาตก
เห็นเพื่อนมันเห็นเพื่อนมันตายมันวิ่งเลย
เออมึงทิ้งเพื่อนไม่รักเพื่อนเหรอไม่รักเพื่อนอีเป็ดอีเป็ดนี่
เออ เออ
น็อก
น็อก
มีเบอร์รี่ปะ นี่อยู่เจ็ดอัน
มีมีเอา เอาสีอะไรครับ
สีฟ้าครับขอสีฟ้าหน่อย
อ๋อมีสีอันให้น้อง
เฮ้ยเอามาเอามาเออโยนโยนมารู้เพราะว่าหลายๆคนบอกมาว่าอย่าใช้สีขาวอย่างเดียวครับ สีอื่นนี่
อ่ะแล้วสีขาวไว้ทำอะไรครับ
สีขาวมันทำให้ตื่นเร็วอ่ะ
ไม่ใช่สีขาวมันเอาไว้ฆ่ามันเป็นเบอร์รี่ยาพิษ
อ๋อเป็นพิษเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเป็นเบอร์รี่ยาพิษ
อ้าวไอ้บูมมันก็ยัดไปเยอะแล้วใช่ไหมน่ะ
ไม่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 ผมยัด
อ๋อ
เอาล่ะ
สีอื่น
ในเดี๋ยวเดี๋ยวลองยัดไอ้เบอร์รี่สีม่วงไปดิ อ่ะเบอร์รี่สีม่วงแล้วก็เบอร์รี่สีเหลืองกับตัวนี้เลย รู้สึกว่าค่าความสลบมันจะเพิ่มไวเหลือเกินนะ อ่ะใส่ยาไปใส่ยาให้เป็ด
ย้ายเป็ด
<laughs> เป็ดโดบยา <laughs> เป็ดโดบยาเว้ย
เป็ดโดน เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอ้ยตื่นแล้วว้าว
เป็นไงมั่ง
อุ้ยมันมีมันมีเขียนรายละเอียดด้วย ว่า เป็ดนี้มีมาตั้งแต่ตึกดึกดำบรรพ์โอ้มีสปีชีส์บอกด้วย
อ่ะ
ขี่ได้ปะ
เออ
ขี่เป็ด
ขี่ได้ขี่ได้
ขี่เป็ดเฮ้ยมีตั้งชื่อตั้งชื่อ ชื่อว่าอะไร
ฟักออฟ
ชื่อว่า กูสิ้นคิดเลยกูชื่อว่าเป็ด
เป็ด
เป็ด
<laughs> เป็ด เป็ดไปดิ
เป็ดเลเวลแปด
เป็ดเลเวลแปด
เป็ดเลย
ขี่ขี่ได้ไหมพี่ขี่ได้ปะขี่ได้ปะ
ไม่รู้อ่ะมันมีตั้งค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ดูจากขนาดตัวก็ไม่น่าจะขี่ได้แล้วละบูม
ขี่ได้โคตรขำเลย
ตัวนี้จะตายตัวนี้จะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดอย่าเพิ่งตายเป็ดบังคับกิน
เออปฐมพยาบาลเป็ดแล้ว
บังคับ อ่าโอเคให้เป็ดโดบยา เอาเบอร์รี่ใส่ใช่ไหมจัดไป นะ
เจมเจม
ฮะ
ตัวประกันนะ
ตัวประกัน <laughs> บอยหันหลังไปดิ เอ้ย
เอาไอ้เหี้ยลั่นลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ยเป็ดตื่นแล้วเป็ดตื่นแล้ว เอาเลยไม่เป็นไรเนี่ยมันติด
เอ้ยมันมันวิ่งเร็วมากนะตัวนี้เนี่ย
ติดบั๊กเอาติดบั๊กตายตาย
ตีมันสลบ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 เฮ้ยสลบ
อย่าตายนะตลบเอามาดิไอ้
เอาแต่ <laughs> โอ้ยกระเด้งมาตรงนี้ได้ไงวะ ตายแล้วมันตายแล้วอ่ะโอ้เอาเนื้อเอาเนื้ออืม
เอาตายเลยโอ้ ย ตีเลยกัน
กระทืบกระทืบ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้พี่บอยหน้าหนังสติ๊กยิงหัวมันนะ
เอ้ย
เออหนังติ๊กพี่พังแล้วอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแต่พอมันตาย
แล้วเป็ดมันตื่นเป็ดพี่ตื่นแล้ว
เหี้ยเมื่อกี้
เป็ด
เมื่อกี้มันตายแม่งแบบไอ้เหี้ยมันพร้อมสปริงตัว
เอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดเฮ้ยมันวิ่งตามด้วย น่ารักมากอ่ะก๊อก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 มาดิแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนี้พี่ลืมตั้งชื่อครับ เลเวลยี่สิบเอ็ดเลยว่ะ ชื่อว่าเช็ดเป็ดอ่าเช็ดเป็ด
เช็ดเป็ด
<laughs> เช็ดเป็ด จะได้สะอาดโอเค
อ๋อ
เช็ดเป็ดบอยคุณบอยลองยิงผมหน่อยครับยิงยิงใส่ผมอะตัวผมอะ
ยิงยิงใส่เป็ดหรือว่ายิงใส่
ใส่ใส่คนใส่คน
อ๋อ
มามาต่อยก็ได้มาต่อยก็ได้
ต่อย
อืม
เฮ้ยเป็ดตาย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันเรียก
จะทำให้มันหยุดวะ
มันเรียกยังไงวะไอ้
อ๋อยังเป็ดกัดกู
เป็ดกัด
พี่บอยวิ่งวิ่งสุดระยะเลยพี่วิ่งวิ่งหนีไปเลย
เอาแล้วเป็ด แล้วเป็ดมาหน้าจุ่มเลยตรงประตูบ้าน
อันไงผมผมสร้างไว้สองอัน
มีแต่กูได้ขี่เป็ดอยู่นี่
ไอตัวไอตัวไอตัวพ่นไอตัวพ่นพิษมาว่ะทำไงดีวะถ้าเราไม่ตีมัน
ไหนไหน
นี่ไง
ไปฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวให้มันฆ่าไดโนเสาร์พวกเรานะ
ในตัวในตัวพ่นพิษ
นี่นี่มันวิ่งมาหาแล้วมันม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 าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันตามมาตามมาตามมามานี่มานี่
เฮ้ยยิงยิงยิงมันเล็กยิงมันแล้วเป็นสัตว์เลี้ยงได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงนี่เดี๋ยวพี่ต่อยเองเดี๋ยวพี่ต่อยเอง
เออเออเออไอพี่บอยเลี้ยงตัวนี้ก็ได้นะพี่พ่นพิษอ่ะ
ต่อยต่อย ไปเป็ด เป็ดเป็ดกูเอาเป็ดกูอยู่ไหนวะเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็ดหายไปไหนมาแล้วมาแล้วบินมาแล้วเราบินมาแล้ว
เป็ดหายไปไหน อีเป็ดทรยศไอเป็ดทรยศมึง อืมเดี๋ยวนี้
เป็ดเป็ดเป็ด
ไอ
คุยอะไรมาแล้ว
ไหนไหนเป็ด
นั่นไงมาแล้ว
ไม่เห็นข้างเฮ้ยสลบสลบสลบ
อ้าว
สลบเฮ้ย
เลี้ยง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 
พี่ขอพี่ขอ
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยง
พี่ขอ
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยง
พี่ขอเออ เอาเนื้อใส่เอาเนื้อใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเอาเนื้อใส่
เฮ้ย เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ของใครของใคร
ว้าว ของเจม
โอ้
เฮ้ยเท่ขี่ได้ป่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ไอ้นี่จะขี่อย่างเดียวเลย
เฮ้ยมันขี่ได้โอเคเลยนะวิ่งเร็วมากเลย
ตั้งตั้งชื่อก่อนชื่อว่าอะไรดี แซลมอนเออแซลมอน โอเคฮะก็สำหรับตัวผมนี้จะมีกองกำลังอยู่สามตัวแล้วนะครับก็มีเจ้าเป็ดอ่าเป็ดกับเช็ดเป็ดนะครับสะอาดด้วยนะ <laughs> เช็ดเป็ด กูตั้งไว้ได้ยังไง แล้วก็มีเจ้าแซลมอนนะครับตัวน้อยตัวจ้อยอ่าเลเวลแปด อ่าส่วนคุณบูมนี่ก็ รุ่นใหญ่
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
ไม่ตื่น
สลบอยู่
สลบจริงเหรอ
เฮ้ยตื่นแล้วยิดเค
เฮ้ย โว้ ตัวโคตรใหญ่
อะไรวะ
โอ้โห
ต่อ
ชื่อว่าอะไรตั้งชื่อว่าอะไรตั้งดีๆนะขอแบบ
นี่
ตั้งดีๆ
เท่ๆ <laughs> ขอแบบเท่
ไดโนเสาร์ตัวแรกตัวใหญ่สุดต้องตั้งดีๆ
ๆเออ
เอตรงนี้เลย
ชื่ออะไรครับ
นี่ Holy fucking shit It's a dinosaur It's a dino
ไดโน โอเคคุณผู้ชมครับก็สลับเกม Ark Survival นะครับใน part ที่สามก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ มึงกินอะไรมึงกินอะไรง่ำง่ำง่ำโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไอ้นี่กันอะไรอะไรนักหนาดิ ยิงแม่ง
โอ้ย
ง่อย โอ้โหเยี่ยเกียนแตกเลย
เกียนแตก
หัวแตก
โอเคครับผมบ๊ายบายจ้า
ไปไปครับ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ